โหยน่าสนุกจังเลย พวกเราขอเล่นด้วยคนสิ นี่เราเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วย
ได้เลย
โหยมันไม่เห็นจะสนุกเลย มันไม่เคลื่อนที่อ่ะ
มันจะเคลื่อนที่ได้ไงมันไม่มีล้อ
อ๋อ มันไม่มีล้อ
ก่อนที่เราจะไปสนุกกับการทดลองค่ะ มาทักทายเด็กๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
ทางนี้คะ
อ๋อ่โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแมท
แมทไซ
วันนี้มาพบกับ
ครูจัมโบ้ครับ
และคุณครูชะเอมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการทดลองนะคะ
ครับ
ทบทวนกติกาแมสไซกันก่อนค่ะ กติกาแมสไซมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันค่ะ
สามข้อ
ข้อที่
ข้อที่หนึ่งครับอย่าดูใกล้จอมากเกินไปครับ
และกติกาข้อที่สองค่ะ เด็กๆจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
กติกาข้อที่สามนะครับหากต้องการทำการทดลองจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ครูจัมโบ้คะจากการทดลองเมื่อต้นคลิปค่ะครูจัมโบ้กับเด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมสเก็ตบอร์ดสองแบบถึงเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ นั่นน่ะสิครับครูชะเอมเป็นเพราะอะไรครับ
โอ้ก็เป็นเพราะว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆค่ะมันจะมีแรงแรงหนึ่งมาเกี่ยวข้องเรียกว่าแรงเสียดทานค่ะ
ฮะ แรงเสียดทาน
อ่าถูกต้องแล้วครูจัมโบ้กับเด็กๆรู้ไหมว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อแรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุครับอ่าและมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและเกิดระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วทำไมสเก็ตบอร์ดแบบที่มีล้อค่ะถึงเคลื่อนที่ได้ดีกว่าสเก็ตบอร์ดแบบที่ไม่มีล้อล่ะคะ
เป็นเพราะว่าสเก็ตบอร์ดแบบมีล้อครับผิวสัมผัสระหว่างล้อกับพื้นมีน้อยจึงเกิดแรงเสียดทานน้อยครับแต่สเก็ตบอร์ดที่ครูชะเอมถืออยู่ผิวสัมผัสระหว่างพื้นสเก็ตบอร์ดกับพื้นมีมากจึงเกิดแรงเสียดทานมากครับ
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าแรงเสียดทานน้อยวัตถุจะเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็ไกล แต่ถ้าแรงเสียดทานมากๆเนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรือว่าหยุดนิ่งแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับครูชะเอม
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ครูชะเอมสงสัยค่ะครูจัมโบ้ว่าวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยค่ะมันมีพื้นผิวแตกต่างกันแล้วแรงเสียดทานมันจะเท่ากันหรือเปล่าล่ะคะ
ครับ ครูชะเอมสงสัยเหมือนครูจัมโบ้เลยครับครูจัมโบ้ก็เลยนำพื้นผิวมาด้วยครับวันนี้ทั้งหมดสี่ชนิดนั่นเอง
โอ้โหมีอะไรบ้างคะครูจัมโบ้
อ่ะไปดูกันเลยครับชนิดที่หนึ่งคือพื้นผิวพรมคร
อ๋อัพื้นพรม
บ ชนิดที่สองคือกระดาษทรายครับโฟมยางครับ
โฟมยาง
ชนิดที่สี่คืออะคริลิกครับ
อ๋อ แล้วเราจะทดลองไงดีล่ะคะครูจัมโบ้
โอ้ยครูชะเอมมันจะไปยากอะไรเราก็แค่ขึ้นไปนั่งแล้วก็ไถไปเลยครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่สเก็ตบอร์ดค่ะไถไม่ได้
อ้าวแล้วครับเอาล้อเล่นครับก่อนจะรู้วิธีการทดลองเราพาเด็กๆไปฝึกทักษะวิทยาศาสตร์กันก่อนครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาตั้งปัญหากันก่อนดีกว่าค่ะครูจัมโบ้จากปัญหาที่ว่าพื้นผิวต่างกันมีแรงเสียดทานเท่ากันหรือไม่เดี๋ยวเรามาฝึกทักษะการตั้งสมมติฐานกันก่อนดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับทักษะการตั้งสมมติฐานนะครับก็คือการคาดเดาคำตอบนั่นเองครับ
ค่ะ
ถ้าครูจัมโบ้คิดว่าอ่าแรงเสียดทานไม่เท่ากันก็ตอบว่าพื้นผิวต่างชนิดกันมีแรงเสียดทานไม่เท่ากันครับ
อืม อ่าถูกต้องค่ะไปต่อกันที่ทักษะที่สองคือการกำหนดและควบคุมตัวแปรค่ะมีสามตัวแปรด้วยกัน
อ่า
ตัวแปรที่หนึ่งคือตัวแปรต้นค่ะ
ครับ
ว่าไงคะ
ตัวแปรต้นนะครับก็คือสิ่งที่เราจัดให้แตกต่างกันในการในการทดลองนะครับนั่นก็คือนี่ครับ
ค่ะ อะไรคะ
ชนิดพื้นผิวครับ
อ่าตัวแปรที่สองค่ะตัวแปรตามตัวแปรตามคืออะไรคะคุณจัมโบ้
อ่า ตัวแปรตามก็คือสิ่งที่เราติดตามดูผลในการทดลองนี้นะครับนั่นก็คือแรงเสียดทานนั่นเองครับ
อืม อ๋อแล้วตัวแปรควบคุมล่ะคะครูจัมโบ้
อ่าตัวแปรควบคุมเราจะต้องไปรู้วิธีการทดลองกันก่อนครับครูชะเอม
อ่าทำไงบ้างคะการทดลองของเรา
อ่า อ่ะซึ่งครูจัมโบ้ครับมีอุปกรณ์มาเพิ่มครับนี่ครับอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งครับ
ค่ะ อะไรคะ
อ่ามันก็คือต่างหูนั่นเองครับ
เย้ยไม่ใช่ค่ะมันคือ
อ๋อ
ไม้เกาหลังคุณจะเองค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
อ่ะ
มันคือเครื่องชั่งสปริงครับครูชะเอม
อ๋อเครื่องชั่งสปริงนะคะวันนี้เราจะใช้ด้านที่เป็นนิวตันนั่นเองค่ะครูจัมโบ้นี
อ๋อค่รับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของ
ค่ะชิ้นต่อไป
ครูจัมโบ้นะครับนี่นั่นก็คือ
มีอะไรคะ
แผ่นไม้มีตะขอนะครับวันนี้เอาไว้ทดลองนะครับเด็กๆอย่าเข้าใจผิดนะครับมันไม่ใช่เขียงสับหมูของคุณแม่นะครับอ่า
อ่าโอเค เย้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้เอาไว้ทดลองนะคะ
และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือนี่ครับถุงทรายห้าร้อยกรัมครับคราวนี้เรามารู้
มีอะไรคะ อ่ะ ทดลองไงบ้าง
วิธีการทดลองดีกว่าครับ
โอเค
ขั้นที่หนึ่งครับเราจะนำพื้นผิวทั้งสี่ชนิดครับซึ่งวันนี้มีความยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ
อืม
นำพื้นผิวมาวางนะครับแล้วก็เอาแผ่นไม้มีตะขอ
โอเคค่ะ
วางทับอีกทีหนึ่งครับแล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้
อ๋อ โอเควางถุงทรายลงไปทำไงต่อคะ
วางทับลงไป แล้วก็ใช้เครื่องชั่งสปริงครับโดยเราหันด้านที่เป็นหน่วยที่เป็น
นิวตันอ่า
นิวตันขึ้นมาครับ
เอาตะขอเกี่ยว
ครับแล้วเราก็ออกแรงลากด้วยแรงที่คงที่นะครับย้ำนะครับสำคัญแรงคงที่นะครับในการลากแล้วก็ลากไปเลยครับ
แล้วทำไงคะ แล้วก็อ่านค่าที่เป็นนิวตันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอ่าพอลากจนสุดถึงด้านนี้เราก็
นี่ปึ๊บ
เปลี่ยนพื้นผิวครับครูชะเอมให้ครบทั้งสี่พื้นผิวครับ
อุ้ยแต่ครูจัมโบ้คะ
ครับ
การเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะเขาจะไม่ทำการทดลองครั้งเดียวเพื่อความแม่นยำค่ะครูจัมโบ้วันนี้ค่ะเราจะทำการทดลองซ้ำนะคะ
อ๋อ ครับ
พื้นผิวหนึ่งชนิดเราจะทดลองกี่ครั้งดีคะ
อืม เอ่อสักสามร้อยทีได้ไหมครับ
เวลาไม่พอค่ะ
อ้าวเหรอครับอ๋ออ้าว
เอากี่ครั้งดี
อ้าวงั้นเหลือสองทีก็พอครับ
โอเคทดลองอย่างละสองครั้งแล้วครูชะเอมค่ะจะช่วยครูจัมโบ้
อื
บันทึกผลการทดลอง
ม
ตัวแปรควบคุมในการทดลองเนี้ยค่ะ มีอะไรบ้าง ตัวแปรควบคุมมีอะไรบ้างคะครูจัมโบ้
อ่า อย่างแรกครับสำคัญเลยคือความยาวของพื้นผิวนั่นเองครับครูชเอม
ตัวแปรควบคุมตัวที่สองเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ
อ่า นั่นก็คือ
อะไรคะ
อะไรครับครูชเอม
นี่เลยค่ะของวัตถุค่ะ
อ๋อ
เรามาต่อกันที่นิยามเชิงปฏิบัติการกันก่อนค่ะครูจัมโบ้มีนิยามเชิงปฏิบัติการอยู่สองข้อด้วยกันค่ะข้อแรกก็คือชนิดของพื้นผิวค่ะ
ครับ อ่า
มีอะไรบ้างนะคะ
ชนิดของพื้นผิวก็คือนี่ครับอ่าพรมนะครับอ่ากระดาษทรายโฟมยางและอะคริลิกนั่นเองครับครูชเอม
ค่ะ และนิยามข้อที่สองก็คือแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเราสังเกตจากอะไรคะครูจัมโบ้
อ่าแรงเสียดทานก็สังเกตจากนี่ครับตัวเลขที่เครื่องชั่งสปริงนั่นเองครับอุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มทดลองกันดีกว่าครูชเอมอ่า
ได้เลยค่ะ เริ่มจาก
พื้นผิวพรมนั่นเองครับอ่า
โอเคเดี๋ยวครูเจเอ็มจะช่วยดูแล้วบันทึกผลการทดลองให้นะคะ
โอเค ได้ครับผมอ่ะพร้อมแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
จับตาดูให้ดีไปเลย ออกแรงแล้วนะครับโอ้โหดึงมาแล้ว
โอเค ได้ สองจุดสอง นิวตันนะคะ
อ่าโอเคครับต่อไปเราจะทดลองซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วครับผมจับตาดูให้ดีครับ
เริ่มจากจุดเดิมเลยใช่ไหมคะ โอเค ครั้งที่สอง
ไปเลย โอ้โห ออกแรงแล้วครับ
โอเค อันนี้ได้ ครั้งที่สองได้ สองจุดหนึ่ง นิวตันค่ะครูจัมโบ้
โอ้โหใกล้เคียงมากครับ
อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปหาค่าเฉลี่ยทีหลังนะคะอ่ะ
อ่า โอเคครับต่อไปเราจะเปลี่ยนพื้นผิวนะครับ
โอเคค่ะ
อ่ะคุณเชเอ็มช่วยหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อ่ะต่อไปเป็นพื้นผิวกระดาษทรายครับ
โอเค สองสามสามสี่
พื้นผิวโฟมยาง
โฟมย่างอ่ะขยับมาหน่อยโอเค สามจุดแปดค่ะโฟมย่าง โอเคประมาณสามจุดเจ็ดนิวตันสุดท้ายค่ะ
ชนิดสุดท้ายครับพื้นผิวอะคริลิกครับ
อะคริลิกนั่นเอง
อ่า
โอ้ หนึ่งจุดแปด
อ่า
หลังจากที่เราได้ผลการทดลองมาแล้วนะคะ ทีนี้มันมีผลการทดลองสองครั้ง เราก็จะเอาผลการทดลองเออของพื้นผิวแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ
อืม
มาหาค่าเฉลี่ยเด็กๆจำได้ไหมคะว่าหาค่าเฉลี่ยหายังไง
เอ อนั่นน่ะสิเด็กๆหาเป็นไหมครับค่าเฉลี่ยวิธีหาค่าเฉลี่ยก็คือเราจะนำค่าแรงที่เราทดลองได้สองครั้งครับมาบวกกันครับอ่าเสร็จแล้วก็นำไปหารจำนวนครั้งที่ทดลองครับยกตัวอย่างเช่นอ่าพื้นพรมเราทดลองครั้งแรกได้ค่าแรง สองจุดสอง นิวตันและครั้งที่สองได้ สองจุดหนึ่ง นิวตันเราก็นำ สองจุดสอง มาบวก สองจุดหนึ่ง นิวตันและนำไปหาร สอง นั่นเองครับ
เป็นยังไงคะเด็กๆไปลองหาค่าเฉลี่ยกันมาหรือยังคะมาดูกันดีกว่าว่าเด็กๆค่ะหาค่าเฉลี่ยได้ถูกหรือเปล่านะคะเริ่มจากที่อันแรกค่ะพื้นผิวชนิดแรกคือพื้นพรมค่ะหาค่าเฉลี่ยออกมาได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า ค่ะตรงกันหรือเปล่าคะ พื้นผิวชนิดที่สองค่ะนั่นก็คือกระดาษทรายค่าเฉลี่ยที่ได้คือ สามจุดสามห้า ค่ะถูกต้องหรือเปล่า ชนิดที่สามค่ะก็คือโฟมยางค่าเฉลี่ยที่ได้ออกมาเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ค่ะและชนิดที่สี่นะคะแผ่นอะคริลิกค่ะค่าเฉลี่ยที่ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะเด็กๆอย่าลืมนะตรงกันหรือเปล่า
หลังจากที่เราไปหาค่าเฉลี่ยมาทำไมค่าเฉลี่ยมันถึงไม่เท่ากันครับครูชะเอม
นั่นก็แสดงว่าพื้นผิวแต่ละชนิดค่ะมีแรงเสียดทานเท่ากันไหมคะเด็กๆ
อ๋อแรงเสียดทานไม่เท่ากัน
ถูกต้องค่ะพื้นผิวแต่ละชนิดมีแรงเสียดทานไม่เท่ากันค่ะและพื้นผิวที่มีแรงเสียดทานมากที่สุดนั่นก็คือพื้นผิวแบบ
โฟมยางครับ
ถูกต้องค่ะและพื้นผิวที่มีแรงเสียดทานน้อยที่สุดนั่นก็คือ
พื้นผิวอะคริลิกครับ
ถูกต้องค่ะดังนั้นเรามาสรุปผลการทดลองดีกว่าค่ะครูจัมโบ้จากปัญหาข้างต้นค่ะสรุปผลการทดลองได้ว่า
อืม พื้นผิวต่างชนิดกันมีแรงเสียดทานไม่เท่ากันครับ
หลังจากที่เราได้ไปทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานมาแล้วค่ะครูจัมโบ้และเด็กๆคิดว่าแรงเสียดทานค่ะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราหรือเปล่าคะ
ครับ เกี่ยวข้องแน่นอนครับครูชะเอมกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับต้องอาศัยแรงเสียดทานทั้งนั้นครับ
ยังไงคะ
อ่าอย่างเช่นเล่นสเก็ตบอร์ดอ่า เล่นสไลเดอร์
อืม
รถยนต์ที่วิ่งตามถนนนะครับหรือแม้แต่รองเท้าที่เราใส่เดินหรือวิ่งนั่นเองครับครูชะเอม
อ๋อเอ๊ว่าแต่แล้วแรงเสียดทานมากหรือแรงเสียดทานน้อยล่ะคะถึงจะดีที่สุด
อ่าก็ต้องขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำครับครูชะเอม
ยังไงคะ
อย่างเช่นเวลาเราเดินหรือวิ่งครับถ้าเกิดแรงเสียดทานระหว่างเท้าเรากับพื้นมีน้อยจะเป็นไงครับ
เราก็จะลื่นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเราก็เลยต้องใส่รองเท้าครับซึ่งรองเท้าจะมี ลวดลายหรือดอกยางอยู่เพื่อทำให้เพิ่มแรงเสียดทานนั่นเองครับ
อืม อ๋ออ๋อหรือถ้าอยากให้แรงเสียดทานน้อยๆเช่นเวลาที่เราไปเล่นสไลเดอร์ที่สวนน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะปล่อยน้ำลงมาเพื่อให้แรงเสียดทานน้อยๆเราจะได้สไลด์ลงมาเร็วๆให้ส่นุกใช่ไหมคะ
อา ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
อ่าก่อนจากกันวันนี้เรามีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยนะครับครูชะเอม
ทำอะไรคะ
ด้วยอุปกรณ์เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นครับอ่า
ครูจัมโบ้เตรียมอะไรมาคะวันนี้
เตรียมมาแล้วครับนี่ก็คือนี่ครับ
อะไรคะ
หนังสือนั่นเองครับครูชะเอม
อืมสองเล่มเลย
ครับ
เอามาทำอะไรคะเนี่ย
เราจะทดลองอย่างนี้ครับอ่าเดี๋ยวให้ครูชะเอมช่วยหน่อยนะครับอ่าเราจะทดลองโดยการเอาหนังสือสองเล่มนี้ครับเปิดให้หน้ามันซ้อนกันครับ
ได้ค่ะ อ่าเปิดยังไงไหนทำให้ดูหน่อยค่ะ
อ่านี่ครับอ่าพร้อมไปเลยครับป้าบ แค่นี้ไม่พอครับทั้งเล่มเลยครับเปิดไปเรื่อยๆครับให้หน้ามันซ้อนกันครับอ่ะ
ยังไงคะ อ๋อ สลับไปสลับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับสลับไปสลับมา อ่าโอเคหมดจัดระเบียบนิดนึงครับครูชะเอม
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเสร็จแล้วครับ
กลับบ้านได้เอ้ยไม่ใช่
เย้ยไม่ใช่ <laughs> ครูจัมโบ้ขอท้าทายครูชะเอมครับอ่าและเด็กๆดึงหนังสือสองเล่มนี้ออกจากกันให้ได้ครับ
ยังไงคะ ง่ายมากๆค่ะ
แน่ใจหรือเปล่าครับ
ให้แค่สามวินาทีเท่านั้นค่ะ
จริงหรือเปล่าครับอ่า
จริงค่ะมา
อ่าโชว์เลยครับ
ดึงหนังสือพร้อมค่ะจะไปยากอะไรล่ะคะ
พร้อมไหมครับครูชะเอม อ่า เด็กๆจับตาดูให้ดีครับครูชะเอมจะทำได้หรือไม่พร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องนับไหมครับหนึ่ง
เอ้ย เฮ้ยทำไมมันดึงไม่ออกล่ะคุณจัมโบ้
สอง สามสามวิแล้วครับครูเจมได้เปล่า
ไม่ออกค่ะ
อ้าวไหนบอกง่ายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันดึงไม่ออก
เอางี้ครูจัมโบ้ช่วยดีกว่าคนละข้างครับ เด็กๆคิดว่าครูจัมโบ้กับครูชะเอมจะดึงหนังสือออกได้หรือไม่
ออกไหมคะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย อุ้ยไม่ออกอะคุณจัมโบ้
แล้วทำไมมันดึงไม่ออกล่ะคะ
เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานนี่แหละครับครูชะเอม
อืมยังไงอ่ะ
ก็ตอนที่ครูจัมโบ้ครับอ่าเปิดหนังสือให้หน้ามันซ้อนกันครับ
ค่ะ
มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างหนังสือในแต่ละหน้าครับเด็กๆแต่ไม่ได้มีแค่หน้าเดียวนะหลายหน้าเลยครับเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมหาศาลครับก็เลยดึงออกยากนั่นเองครับ
อืม อ๋องั้นเด็กๆก็สามารถเอาการทดลองนี้ไปทำเล่นที่บ้านได้แต่ว่ามีคำเตือนอย่างหนึ่งค่ะครูจัมโบ้สังเกตไหมคะเมื่อกี้ตอนที่เราดึงค่ะถึงแม้ว่าหนังสือเนี่ยมันจะไม่หลุดออกจากกันใช่ไหมคะแต่ว่ามือของเราค่ะอาจจะลื่นก็ได้ค่ะแล้วเวลาลื่นปุ๊บเด็กๆอาจจะเสียหลักล้มไปได้รับบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นการทดลองนี้นะคะจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือเวลาเด็กๆจะทดลองอาจจะนั่งบนโซฟาหรือว่าบนเตียงนิ่มๆเพราะเวลา
ครับคืออะไรครับ อ่า อืม
ล้มลงไปอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากโอเคไหมคะนะ
อ๋อครับผม
ค่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้ค่ะเรามาทบทวนความรู้กันก่อนดีกว่าค่ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวเรื่องอะไรไปคะ
ครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานครับ
ถูกต้องค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าแรงเสียดทานหมายถึงอะไร
อ่าเดี๋ยวครูจัมโบ้บอกให้ครับแรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุครับมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและเกิดระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าถ้าแรงเสียดทานมากวัตถุจะเป็นยังไงเอ่ย
เป็นยังไงครับ
ถ้าแรงเสียดทานมากวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรืออาจจะหยุดนิ่งไปเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าแรงเสียดทานน้อยวัตถุเคลื่อนที่เป็นไงคะวัตถุจะเคลื่อนที่ได้เร็วแล้วก็ไปได้ไกลนั่นเองค่ะ
อ่า อ่า
สำหรับพวกเราสองคนวันนี้ค่ะ
ครับผม
ต้องขอลาไปก่อนค่ะสนุกกับวิทยาศาสตร์
สนุกกับแมทไซ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย